นี่นะครับ ถึงกับต่อแถวเลยนะครับ โอ้ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ นี่ครับ ที่ชั้น 7 นะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ KFC นะครับ เป็นร้าน Pop Mart นะครับ ดูครับนักท่องเที่ยว ต่อแถวเข้าไปซื้อนะ โอ้ปังมากนะครับ ผมไปเห็นนะครับ วันก่อนอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คนะครับ ก็ ต่อแถวเข้าเหมือนกันนะครับ มาที่นี่ก็ ต่อแถวเข้าอะ เยอะจริงนะครับพี่ๆนะที่นี่นะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับ อัปเดตนักท่องเที่ยวบนนะครับ ว่าจะพาพี่ๆ FC นะครับ ขึ้นไปชมส้นสูงสุดนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับ วันนี้เป็นวันพุธเด้อนะครับพี่ๆ FC นะครับ เดือนกันยายนแล้วนะครับ น่าจะที่ 9 นะครับ อ๋อวันนี้เป็นวันที่ 10 นะครับโอ้ขออภัยนะครับ วันพุธที่ 10 นะครับ สังเกตว่านักท่องเที่ยวตรงนี้จะ หลั่งไหลก็เริ่มออกมานะครับ ช่วงประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับ ยังไม่ถึงทุ่มหนึ่งนะครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ แต่จะพาพี่ๆนะครับ ขึ้นไปดูมุมสูงนะครับ ผมก็ไม่ ได้พาขึ้นไปดูนานแล้วนะ เดี๋ยวอีกคลิปหน้าก็จะถ่ายด้านล่างนะ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปดูมุมสูงก่อนนะครับพี่ๆ FC นะ ดูครับนักท่องเที่ยวนะครับ ทางขึ้นนะครับ ช่วงนี้จะเต็มไปด้วยนะครับ หลายสัญชาตินะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น มุสลิมหรือว่าอินเดียนะครับ จะมาเยอะ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นมาเลเซียนะครับพี่ๆ FC นะ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติอื่นด้วยนะ เต็มเลยนะครับพี่ๆ FC นะ ข้างในตรงนี้ก็เต็มเหมือนกันนะครับ เยอะมากนะครับนักท่องเที่ยว ตอนนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆนะครับเดินไปขึ้นลิฟต์นะครับ เพื่อที่จะไปชมความสวยงามบนชั้น 7นะครับว่านักท่องเที่ยวชื่นชอบขนาดไหนนะครับ จุดขายของไอคอนสยามก็ วิวข้างบนนะครับ นี่ครับ ชาวต่างชาติเต็มที่นี่เลยนะครับพี่ๆ FC นะ ผมจะพาพี่ๆนะครับ ไปขึ้นลิฟต์ หลั่งไหลนะครับคนทั่วโลกมาที่นี่นะครับ วันไหนก็เต็มนะครับ วันพุธก็เต็มวันอื่นๆก็เต็ม เต็มทุกวัน ดูครับตามบันไดห้างนะหลั่งไหลกันมา เยอะมากนะครับพี่ๆ FC นะ เต็มเลยนะ ผมจะพาพี่ๆนะครับเข้าไปตรงนี้ พอมาถึงชั้น 7นะครับพี่ๆ FC นะครับก็จะเต็ม ไปด้วยชาวต่างชาตินะครับที่มาถ่ายรูปนะครับ ดูครับเห็นสิ่งนี้ก็ตะลึงนะครับแห่กันมาเที่ยวยกใหญ่นะครับ โอ้ยนะครับต่างชาติจงทึ่งนะครับมาเจอนะครับ น้ำพุแปรอักษร น้ำตกแปรอักษร สวยมากนะครับมองลงไป เจอไทยแลนด์ทำได้ยังไงนะครับถ่ายรูปข้างบนถ่ายรูปข้างล่างด้วยนะครับ นี่ครับ หลั่งไหลกันมาเยอะจริงนะครับตรงนี้ก็น่าจะมีงานอะไรสักอย่างนะครับพี่ๆ FC นะ ความสวยงามจนได้ต่อแถวเข้าต่อแถวออก นี่คือมาแบบด่วนๆเลยนะครับพี่ๆตอนนี้ ดูครับ
ลงลิฟต์ไหมเราลงลิฟต์ไหมไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เขาหยุดแล้วอ่ะ โชว์แล้วอะ แล้วเขาโชว์แค่แบบ เมื่อกี้เราแบบโชคดีได้เห็นว่า
ตรงนี้นะครับก็มีเปิดใหม่นะ เมื่อก่อนมาไม่มีนะครับร้านนี้นะครับ ถึงกับต่อแถวเลยนะครับโอ้ เพิ่งเปิดใหม่นะครับนี่ครับ ที่ชั้น7นะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับพี่ FC นะครับเป็นร้าน Pop Mart นะครับ ดูครับนักท่องเที่ยว ต่อแถวเข้าไปซื้อนะ โอ้ปังมากนะครับ ผมไปเห็นนะครับวันก่อนอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คนะครับก็ ต่อแถวเข้าเหมือนกันนะครับมาที่นี่ก็ ต่อแถวเข้าอะ เยอะจริงนะครับพี่ๆนะที่นี่นะ ดูครับพี่ๆ FC นะ ว้าวเปิดใหม่นะครับ แห่ต่อแถวซื้อเลย ปังมากนะครับประเทศไทยนะครับขนาดเปิดอยู่ชั้น7นะครับบางคนก็ยังไม่รู้ ที่นี่นะครับดูครับ เป็นร้าน ตุ๊กตาของเล่นใช่ไหมครับพี่ๆ FC นะเราก็แหล่งก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ชอบเรื่องตุ๊กตาแล้วก็ไม่เก่งเรื่องตุ๊กตานะ เป็นของสะสมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับก็จะเห็นนะครับบรรยากาศแบบ สวยมากนะครับ ตระการตานะครับดูครับ ที่นี่นะ โอ้ วิวแบบ อลังการจริงๆนะ อ๋อข้างนอกมีร้านนี้ด้วยนะตุ๊กตา มาเปิดที่นี่นะครับพี่ FC นะ ทำให้บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นมามุมนี้ก็จะเห็นมุมสวยมาก ดูครับ มีแบบช้างด้วยนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศแบบสวยเกินคำบรรยายนะครับพี่ๆนะ สวยจริงๆนะครับชาวต่างชาติเต็มเลยนะครับ มาชมวิวความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาเรือดินเนอร์แบบนี้นะ ดูครับข้างล่างก็เต็มนะ โอ้ถึงกับชื่นชอบขนาดนี้เลยนะครับพี่ๆ FC นะ ต่อแถวกันยาวเหยียดบนกำแพงนะครับ มีแต่ต่างชาตินะครับพี่ๆ FC นะดูครับ ของจริงเมืองไทยนะครับ แทบไม่เชื่อสายตานะว่าจะ มากันเยอะขนาดนี้นะครับ เต็มเลยนะครับพี่ๆ FC นะ หน้าตาฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นตรงนี้มีร้าน ไม่แน่ใจนะครับเป็นร้านสตาร์บัคหรือเปล่านะครับ คนเต็มนะครับ ที่นี่นะ ดูครับความงามของแม่น้ำเจ้าพระยานะ โอ้สวยมาก บรรยากาศแบบงดงามจริงๆนะครับไม่มานานก็จะเห็นนะครับ ตึกเรียงรายอยู่ภาคผังนะครับฝั่งสีลมหรือว่าเจริญกรุงนะครับทั้งนั้น โอ้ สูงๆก็เป็นตึกมหานครนะครับ สวยมากอะฮะสวยมากอะ นี่แหละประเทศไทยนะครับเขมรคงไม่เชื่อว่าของจริงไทยแลนด์นี่คงจะคิดว่าเป็น AI ดูครับประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้นะ คนเต็มเลยนะครับวันนี้นะ อ๋อ ถึงกับเรียกเพื่อนมาดูเลยนะครับพี่ๆนะ เห็นของจริงเมืองไทยสวยงามนะครับ สวยมากนะครับตรงนี้นะครับเพิ่นจะเปิดร้านมาเพิ่มนะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่นักท่องเที่ยวสามารถนะครับเดินดูรอบๆนี้ได้นะ อันนี้นะเพิ่นจะจัดบูธเป็นพิเศษนะครับพี่ๆนะปกติไม่เคยเห็น จัดบูธตรงนี้นะ จัดออกมาถึงนี่เลย ทำให้ลูกค้านั่งจิบกาแฟ เบาๆนะครับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะสุดจริงนะ เบิ่งครับต่างชาติต้องทึ่งนะครับเมื่อมาถึง เต็มทั้งสองฝากข้างเลยครับพี่ๆ FC สวยมากสวยมากนะครับ ข้างล่างนะครับก็เปิดบรรยากาศแบบสวยงามนะ น้ำพุไอคอนสยามนะสวยมากๆสุดตระการตาจริงๆนะครับ เต็มที่นี่นะ เต็มที่นี่จริงๆ ฝรั่งทึ่งนะครับขึ้นมาแล้วนะครับไม่คิดว่าเมืองไทยจะสวยงามขนาดนี้นะครับ ตกตะลึงยกใหญ่นะครับ ดูครับพี่ๆ นะ เต็มที่นี่เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็พาพี่ๆ FC นะครับ รับชมบรรยากาศข้างบนส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับพี่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปเด้อนะครับ พี่ๆ FC นะครับ สวัสดีครับ